วันนี้ก็ มาดูเรื่องของวิธีการ เปิดออเดอร์กันเนาะ เข้าโปรแกรมมาใหม่เลยก็ จะมาดูตรงที่ หน้าจอหน้าแรก ของโปรแกรม Eurox Force นะครับ ทีนี้ เราจะเปิดออเดอร์ การขาย เดี๋ยวเขาเปลี่ยน hotspot Wi-Fi ก่อน โอเค เราจะเข้า ขายให้มาคลิกตรง นี้ระบบงานขายเปิดใบสั่งขายใหม่ คลิกเลย ให้ระบบรันเข้ามาก่อน วันนี้ เหมือนคลื่นไม่ค่อยดี สัญญาณไม่ค่อยดี restart ใหม่ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ รอสัญญาณนิดนึงนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของ โปรแกรมนะครับมันจะบอกอะไรบ้างนะตรงนี้ก็จะเป็น บอกรายงานยอดขายของเรา ตัวเลขที่เปิดออเดอร์เข้าไปนะครับ ว่ามีเข้ามาเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็น รายงานสรุปการเข้าพบลูกค้านะครับ ตามช่อง รายงานการสำรวจตลาดนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ใน เรื่องของ route trip นะครับ แล้วก็ เรื่องของลูกค้าค้างชำระเกิน 30 วันนะฮะ แล้วข้างล่างนี่ก็คือทริปที่เรา ลง นะครับใน route trip ก็คือในระบบ route trip ของตรงนี้การวางแผนเข้าร้านค้า เราจะ เวลาเราลงข้อมูลนะมันจะถูกโชว์เข้ามาในนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นสถานะการเปิดบิลใบสั่งขายว่าเราได้มีการเปิดบิลการสั่งขายอะไรไปบ้างแล้วนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ มีการทำไว้นะครับอย่าง ทำไว้ส่งแล้วอยากรู้ว่ารายการส่งจะมีอะไรเราก็คลิกเข้าไปดูใน SO นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมาว่า SO เลขที่นี้มีรายการอะไรบ้างที่เราเปิดเข้าไปนะครับ มันก็จะโชว์รายการขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นสถานะของสินค้า เดี๋ยวจะสอน ให้อีกทีในคลิปวิดีโอหน้านะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ถ้าเราจะมาเปิดบิลการขายใหม่นะครับ ให้เราเข้ามาที่ระบบงานขายนะครับ แล้วก็มาข้อที่ 1 เปิดใบสั่งขายใหม่ สังเกตดูนะครับว่าตรงที่มีดอกจันเนี่ย คือตรงที่จำเป็นที่จะต้องใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับว่า อย่างเราจะ ทำใบสั่งขาย ร้านดีเดย์ หาชื่อก่อน ขั้นแรกกำหนดวันส่ง กำหนดวันส่งเนี่ย เราจะต้องตั้งไว้ อย่างน้อย 3 วันนะครับ ตอนนี้บริษัทเราหยุดเสาร์อาทิตย์เท่ากับว่า 6 กับ 7 ตั้งไม่ได้ ก็ตั้งการส่งไปที่วันที่ 8 นะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อร้านค้านะครับ D เว้น D Day D Day Power 2 นะครับ อันนี้ Power 2 Semi TT No PC จังหวัดภูเก็ตนะคลิกตรงนี้ขึ้นมา โอเค วัน ส่งของก็คือวันที่ 8 นี่แหละ แล้วก็คลิกตรงที่เปิดใบสั่งขาย ทีนี้ข้อมูลมันก็จะโชว์ ให้เรามาทั้งหมดว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของร้านค้านะครับ แล้วก็จะมี ชื่อของผู้ติดต่อ เลขผู้เสียภาษีนะครับ ตัวนี้ก็คือเงื่อนไขการชำระเงิน เป็นลูกค้าเครดิตก็มันจะโชว์ที่ติ๊กเครดิตตรงนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงของ ใบสั่งขายเนี่ยมันจะโชว์ว่า SO SO อะไรนะครับ ชื่อพนักงานคนไหนที่เปิดออเดอร์นี้นะครับ แล้วก็ VAT ระบบ VAT นะเนี่ยคือประเภทภาษีในนี้ก็คือ VAT ในนะครับ ก็คือราคาสินค้ารวม VAT แล้วนะครับ แล้วเราจะ ใส่รายการสินค้าเข้าไป นะครับ อย่างสมมติผมยกตัวอย่าง ปืน F30 King นะครับ เราเลือกเข้าไปแล้วก็ใส่จำนวนอย่างผมยกตัวอย่าง 10 ตัว ในใบราคาก็จะมีโชว์อยู่แล้วนะครับ ส่วนลดของปืนเท่าไหร่ก็คือ 50% แล้วก็ใส่เลข 50 ขึ้นไปนะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใส่ ใส่เลข 50 อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ กดเพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้เวลาเราคีย์ตรงนี้มันจะโชว์สถานะคลัง พร้อมขาย นะครับ ให้ดู คลังด้านบนเป็นหลักนะครับ ก็คือคลังกลาง อันนี้คือเป็นคลังที่พร้อมขาย ทันทีนะครับ เรากดเพิ่มเข้าไป เห็นไหมครับ รายการมันจะอยู่ข้างล่าง เราก็จะมาเช็ค ดูว่า จำนวนถูกไหม ราคาต่อหน่วยของปืนถูกไหม ส่วนลดถูกไหมนะครับ ราคารวมเท่าไหร่ ถ้า เราดูแล้วโปรโมชั่น 10 แถม 1 เราจะใส่การแถมไปยังไงนะครับ ก็ มันจะมีรายการตรงนี้ค้างอยู่ใช่ไหมครับ ใส่เพิ่มเข้าไป 1 ชิ้น ส่วนลดไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เพิ่มเข้าไป ทีนี้ พอเรา มีการเพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะยังมีราคาอยู่ ซึ่งของแถมเนี่ยจะต้องไม่มีราคาเข้าไปในนั้นนะครับ เราก็จะทำการแก้ไขโดยนะครับ มาคลิกตรงตัวหนังตัวดินสอตัวนี้ การแก้ไขเราคลิก จำนวนถูกแล้วเวลาเราคลิกก็ลบ นี่ไปใส่เลข0 แล้วก็กด save เห็นไหมครับจำนวนตัวแถมมันก็ ไม่มีมูลค่านะครับก็จะเป็น10แถม1ตามปกตินะครับแล้วก็ มาบันทึกนะครับเราก็จะบันทึก ปึ๊บ โอเคเขาจะบอกว่าบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้รายการตัวเนี้ย มันจะไปอยู่ตรง หน้าแรก ของ เดสก์ท็อปตัวนี้ นะครับ ลองดู โอเคไหนอยู่ตรงนี้ไงครับมันจะอยู่ในนี้มันจะบอกว่าสถานะเอกสารก็คือบันทึกฉบับร่างเอกสารถ้าเราจะเอา ใบบันทึกตัวเนี้ย เป็นใบเสนอราคาเราก็สามารถทำได้ง่ายๆโดยคลิกไปที่ SOV ตรงนี้ นะครับ มันก็จะโชว์รายการเมื่อกี้ที่เราทำแล้วก็ มันจะมีช่องที่ว่าส่งออกใบเสนอราคา นะครับ เนี่ยครับส่งออกใบเสนอแล้วก็คลิกเข้าไป มันก็จะโชว์ออกมาเป็นใบแบบนี้เลย เป็นใบเสนอราคาให้กับทางลูกค้านะครับเราก็ อย่างเราใช้ แท็บเล็ตเราก็สามารถแคปหน้าจอส่งให้ลูกค้าได้เลยอันนี้นะครับ ปิดนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับคือถ้าเราเปิด ออเดอร์แบบนี้แล้ว เราบันทึกอย่างเดียวยังไม่เสร็จนะครับไม่เสร็จกระบวนการเราจะต้อง ส่งเพื่อให้หัวหน้าอนุมัติออเดอร์ตรงนี้นะครับถ้าเราไม่คลิกตรงนี้นะครับมันจะไม่ถูก ส่งออเดอร์ไป นะครับมันก็จะเป็นแค่บันทึกแบบร่างเอาไว้ เฉยๆนะครับออเดอร์จะไม่ได้ออกไปนะครับดังนั้น ต้องส่งบันทึก อนุมัติอันนี้ไปถึงจะจบกระบวนการนะครับ โอเค เรามาทบทวนกันใหม่นะครับ ถ้าจะเปิดออเดอร์ใหม่ ให้เข้าไปในที่ ระบบงานขายนะครับ แล้ว ทำการ นะครับ ดูที่ดอกจันนะครับดูที่ดอกจันแล้วทำการยังไง นะครับ ใส่กำหนดวันส่งนะครับอย่างน้อย3วัน วันจันทร์ไป ปึ๊บ โอเค ทีนี้เราจะขายให้ร้านอะไรก็พิมพ์เข้าไป จอมทองสมมติผมยกตัวอย่าง จอมทองเคหะพันธ์คลิก โอเคอันนี้ถูกต้องละวันที่8ปึ๊บเช็คสถานะ แวตไม่แวตนะครับ ยังไงนะครับอันนี้เครดิต ติ๊กให้ครบนะครับลูกค้าเครดิตนะครับถ้ามี PO เนี่ย ก็ ค่อยแนบ PO ไปส่ง PO ไปแนบนะครับ ก็ แวตไม่แวตอยู่ตรงนี้ อันนี้แวตในแล้วก็คลิกแวตในเข้าไปแล้วก็ทำการคลิกเปิดใบสั่งขาย โอเคหน้าจอมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เดิมนะครับ เราจะขายอะไรนะครับ สมมุติว่าเราจะขายปั๊มลม ถ้ามีรหัสคีย์ยิ่งดีแล้วครับ มีรหัสคีย์นี่จะง่ายมาก ผมคีย์เป็นชื่อไปก่อนแล้วกัน ปั๊มลม โรตารี่30 ลิตร ผมจะขายตัวนี้ เห็นไหมครับตัวนี้อะไรที่มันโชว์ขึ้นมา แสดงว่าสินค้าไม่มีนะครับอันนี้ เท่ากับว่าของไม่มีนะครับ นี่ก็เท่าว่าไม่มีสินค้านะครับ ก็ แจ้งลูกค้านะครับว่าสินค้าหมดนะครับ ถ้าเปลี่ยน เป็นอะไรดีถ้า ก็เป็น ดอก ไขควง ดอกไขควง ปึ๊บ ดอกไขควง2x50 สีเทา อันนี้ของก็ไม่มีอีกเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะใช้รุ่นอื่นล่ะ เอาของเยอรมันแล้วกันเอวตรงเห็นไหมครับ มีแล้วนะครับสินค้า ยังไงใส่จำนวนเข้าไปลูกค้าจะสั่งเท่าไหร่10 ดอกก็ใส่10 ดอกเข้าไป ส่วนลดดอกไขควงเท่าไหร่นะครับก็ 50% ไปเราไปดูที่ใบราคาได้นะครับก็ใส่เลข50ขึ้นไป แล้วก็กดเพิ่ม เห็นไหมครับมันก็จะมาอยู่ในนี้ ทั้งหมดนะราคาถูกต้องแล้วอย่างนี้ถ้าส่วนหนึ่งก็จะมีว่าลูกค้า เราจะไม่ได้แถมแต่ว่าลูกค้าขอเป็นส่วนลดตามอย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่าง ปืน F30 ปกติถ้าขายแถมก็คือ10 แถม 1นะครับแต่ถ้าเป็นการให้ส่วนลดตามเนี่ยก็เท่ากับว่า 50% ตาม 9% ตามก็คือกดบวกเข้าไปแล้วก็ ใส่เลข 9 นะครับ กดเพิ่มเข้าไป ก็จะโชว์มาแบบนี้นะครับ แก้ไขได้นะครับตรงนี้ ลองใส่ลบดิลบ9ก็ลอง คูณดูนะครับ ว่ามัน ถูกไหมนะครับ 1,700 ลบ 50% เท่ากับ 850ลบ 9% เท่ากับ 773.5 คูณ 10 ตัว เท่ากับ 7735ถูกต้องแล้วนะครับก็เท่ากับว่า เราจะใช้ในการเป็นตัวลบตามนะครับ50 ลบ 9 ก็คือ 50% ตามด้วย 9% นะครับ ผมยกตัวอย่างเพิ่ม ถ้าลูกค้าซื้อ 20 ตัวล่ะ 20 แถม 3 นะครับ 20 ตัว แถม 3 ก็คือ ตาม 13% นั่นเองนะครับ ก็คือ 50 ลบ 13 ก็คือ 50% ตามด้วย 13% ก็คือ 50 ลบ 13 เข้าไป มาเช็คดิว่ามันถูกไหมนะครับ ผมเปิดให้ดู 1,700 บาทลบ 50% เท่ากับ 850 ลบ 13% เท่ากับ 739.5 นะครับ คูณ 20 1,479 เห็นไหมครับ ตัวเลขถูกต้องนะครับนี้ตัวเลขถูกต้องเลยโอเค ทีนี้เมื่อเราคลิกคีย์ข้อมูลจนเสร็จหมดแล้ว ก็ทำการบันทึกเลย พอเราบันทึกเสร็จแล้ว ข้อมูลก็จะไปอยู่ในตรง หน้าแรก ก็คือข้อมูลบันทึกแบบร่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะทำเป็นใบเสนอราคาให้ลูกค้านะครับ สังเกตดูว่าบันทึกสถานะเอกสารก็คือบันทึกแบบร่างนะครับ แต่ถ้าเราส่งอนุมัติเนี่ยมันก็จะโชว์ที่ว่าส่งให้กับทางหัวหน้าอนุมัติออเดอร์นะครับ บันทึกแบบร่างเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นใบเสนอราคาได้นะครับ เราก็ส่ง เป็นใบเสนอราคาให้กับลูกค้านะครับ คลิกตรงที่ SO นะครับ มันก็จะมาโชว์มาตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงหน้าตาเป็นว่าส่งออกเป็นใบเสนอราคาก็คลิกเข้าไป เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นรายการแบบนี้ ในการเสนอราคาลูกค้านะครับ เราใช้แท็บเล็ตอยู่แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ โอเค ปิด ถ้าอย่างนั้นผมจบเรื่องของการเปิดออเดอร์ แล้วก็การส่งใบเสนอราคาให้กับลูกค้าเพียงเท่านี้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนให้สอบถามกลับมานะครับ โอเค จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสอนเรื่อง ของสถานะสินค้า และอื่นๆอีกทีนะครับ โอเค